ในอดีตบรรพชนของเราทำนา ปลูกข้าวด้วยดินที่ดี มีไส้เดือน ไม่มีปุ๋ยเคมีให้ใส่ ไม่มียาฆ่าแมลงให้ฉีด ไม่มีสารเคมีกำจัดมอด แต่มียุ้งฉางเก็บข้าวไว้กิน ตั้งแต่ชาวนาเริ่มปลูกข้าวให้เป็นสินค้าด้วยสารเคมี ตั้งแต่ชาวนาไม่ทานข้าวที่ตัวเองปลูก ตั้งแต่คนไทย เริ่มหันหลังให้กับการทานข้าวอย่างที่บรรพชนเคยทาน ผมก็เริ่มเห็นผู้ป่วยล้นโรงพยาบาล เราเคยถามตัวเองไหมว่า บรรพชนของเราทานข้าวกันอย่างไร สุขภาพจึงดี และมีอายุที่ยืนยาว ผมเชื่อว่า หลายท่านเป็นเหมือนผม ให้ความสำคัญกับการกินยารักษาโรคแต่ละเม็ด มากกว่าการกินข้าวแต่ละมื้อ จะดีกว่าไหม ถ้ามื้อต่อไป เราจะทานข้าวให้เหมือนอย่างที่บรรพชนของเราเคยทาน ทานข้าวหอมมะลิ กระเทาะเปลือกสด สดที่อุดมไปด้วยจมูกข้าวสดๆ ทานน้อย อิ่มนาน สบายท้อง Healthy Food Healthy Life ข้าวหอมมะลิกระเทาะเปลือกสด สดเมื่อคุณสั่ง เราจึงกระเทาะข้าวออกจากเปลือกสดๆ แล้วส่งข้าวสดๆ ถึงบ้านคุณ เพียง 3,000 ครอบครัวตอนหนึ่งฤดูกาลเท่านั้น ไม่มีวางจำหน่าย เพราะเราคือ ข้าวหอมมะลิกระเทาะเปลือกสด ส่งความสดถึงบ้านคุณโดย Healthy Food Healthy Life.